จุดเริ่มต้นของคำเตือนจากหัวใจ ในชีวิตของเรามีวันที่ดีและวันที่เลวร้ายปะปนกันไป ไม่มีใครจะยืนอยู่บนยอดเขาได้ตลอดเวลา และไม่มีใครต้องติดอยู่ในหุบเหวตลอดชีวิต แต่ปัญหาคือ ในวันที่หนัก เรามักเผลอคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เราเอาสีเทาของวันนี้มาทาบทับอนาคตของเราทำให้พรุ่งนี้ที่ควรจะสดใสกลับหม่นหมอง ทั้งที่จริงแล้ว วันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งหน้าในหนังสือชีวิตของเรา ไม่ใช่ทั้งเล่ม การไม่ปล่อยให้วันนี้กลืนกินพรุ่งนี้หมายความว่า เราต้องแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน กับความเป็นไปได้ในอนาคต อย่าให้ความผิดพลาด ความเหนื่อย หรือความล้มเหลวของวันนี้ ปิดกลั้นประตูแห่งความหวังที่รอเราอยู่ข้างหน้า ทำไมเรามักปล่อยให้วันนี้กลืนพรุ่งนี้ สาเหตุหนึ่งคือ อารมณ์ มันเป็นพลังที่ทรงพลังมาก จนควบคุมความคิดและการมองโลกของเราได้ทันที ถ้าวันนี้เราผิดหวัง เรามักจะเชื่อว่า พรุ่งนี้จะผิดหวังเหมือนกัน ถ้าวันนี้ล้มเหลว เราก็อาจคิดว่า พรุ่งนี้เราคงทำได้ไม่ดีกว่านี้ ความคิดแบบนี้คือกับดักของจิตใจที่ทำให้เราหยุดเดิน และถ้าเราหยุดเดิน พรุ่งนี้ก็ไม่เคยมาถึงในแบบที่เราหวัง อีกสาเหตุหนึ่งคือ ความกลัว กลัวจะต้องเจ็บอีก กลัวจะล้มอีกครั้งจะไม่ไหว กลัวจะพยายามแล้วจะสูญเปล่า ความกลัวทำให้เราไม่อยากก้าวต่อ แต่การหยุดอยู่กับที่เพราะกลัวก็เหมือนยอมแพ้ให้วันนี้กลืนพรุ่งนี้ไปโดยไม่ต่อสู้ พลังของการมองพรุ่งนี้ให้ชัดกว่าวันนี้ สิ่งที่จะช่วยให้เราไม่ปล่อยให้วันนี้กลืนพรุ่งนี้ไปคือ การมองพรุ่งนี้ให้ชัดกว่าวันนี้ หมายถึงการมีภาพที่ชัดเจนในใจว่าชีวิตที่เราต้องการคืออะไร มันจะทำให้เราไม่ยึดติดกับความรู้สึกของวันนี้มากเกินไป เหมือนคนเดินทางไกลที่รู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน ต่อให้วันนี้ฝนตกหนัก เขาก็ยังเดินต่อ เพราะรู้ว่าพรุ่งนี้อากาศอาจแจ่มใส ถ้าไม่มีภาพของอนาคตที่ชัด เราจะถูกความรู้สึกวันนี้ลากลงเหวได้ง่ายมาก เราจึงควรถามตัวเองให้ชัดว่า พรุ่งนี้ที่อยากเห็นเป็นแบบไหน เราอยากรู้สึกอย่างไรในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าวันนี้ไม่ดี เราจะใช้มันเป็นเชื้อเพลิง ให้พรุ่งนี้ดีขึ้นได้อย่างไร แยกวันนี้ออกจากตัวเรา หนึ่งในความเข้าใจผิดที่ทำให้เราท้อแท้ คือการเอาสถานการณ์วันนี้มาเป็นตัวตนของเรา เช่น วันนี้ล้มเหลว เท่ากับฉันคงไม่เก่ง วันนี้ผิดหวัง เท่ากับฉันคงไม่มีค่า แต่จริงๆ แล้ว วันนี้เป็นเพียงเหตุการณ์ ไม่ใช่ตัวตน ตัวตนของคุณใหญ่กว่าหนึ่งวัน คุณเป็นผลรวมของความพยายาม ความฝัน ความเชื่อ และเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเคยผ่าน ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวหนึ่งวัน ถ้าคุณจำข้อนี้ได้ คุณจะมองวันนี้เป็นเพียงบทเรียน ไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย วิธีป้องกันไม่ให้วันนี้กลืนพรุ่งนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ในวันนี้ เพื่อให้เรายังรู้สึกว่าชีวิตเดินหน้าอยู่ แม้จะช้าแต่ก็ไม่หยุด สอง หายใจลึกๆ แล้วมองภาพรวม บอกตัวเองว่านี่เป็นเพียงหนึ่งวัน ไม่ใช่ทั้งชีวิต สาม เก็บพลังจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว แสงแดดตอนเช้า กลิ่นกาแฟ รอยยิ้มของใครสักคน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ช่วยหล่อเลี้ยงพลังใจได้ สี่ พูดกับตัวเองในแบบที่อยากได้ยินจากคนอื่น ถ้าวันนี้คุณต้องการกำลังใจ จงให้มันกับตัวเองก่อน ห้า อย่าปล่อยให้ความคิดลบอยู่ในหัวทั้งวัน เมื่อรู้ตัวว่ากำลังคิดลบ ให้หยุดแล้วเปลี่ยนมุมมองทันที ฝากถึงคุณที่กำลังเหนื่อยอยู่ตอนนี้ บางทีคุณอาจกำลังผ่านวันที่เหมือนจะไม่จบสิ้น เหนื่อยทั้งกายและใจ เหมือนทุกอย่างพังไปพร้อมกัน อยากให้รู้ว่าความรู้สึกนี้เป็นเพียงบทหนึ่งของชีวิตคุณ และบทนี้ก็จะผ่านไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา อย่าเพิ่งตัดสินอนาคตจากอารมณ์ชั่วคราวของวันนี้ อย่าเพิ่งลดคุณค่าของตัวเอง เพราะวันที่ผิดพลาด อย่าเพิ่งปิดประตูโอกาส เพราะความกลัวที่เกิดจากเหตุการณ์เดียว พรุ่งนี้อาจสวยงามกว่าที่คุณคิด แต่คุณต้องไม่ยอมให้วันนี้ปิดตาคุณ วันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของคุณ พรุ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณยังเลือกที่จะเดิน ความหวังคือสะพานจากวันนี้ไปสู่วันนั้น ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่ คุณยังมีสิทธิ์สร้างพรุ่งนี้ในแบบที่ฝัน